สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องมนตรา ญาณิณมาเล่นพี่กีพี่เรพี่คาร์ดเช่นเคย วันนี้มาในคอนเทนต์ที่ว่านะคะ เขาคนนั้นคนที่คุณนึกถึงเขาชอบคุณไหม เขารู้สึกถูกใจคุณหรือเปล่านะคะ เขาชอบเอาแค่ชอบก็พอเนาะ ยังไม่ถึงกับคำว่ารัก ถ้าคำว่ารักเนี่ยมันจะต้องมีการของการพัฒนาความสัมพันธ์ มีการพูดคุยกันอยู่ด้วยกัน หรือสานความสัมพันธ์ในระดับหนึ่งมาแล้วจะเป็นความว่ารักได้ เอาเอาแค่ชอบก็พอนะ ไปดูว่าความรู้สึกชอบของเขาถ้าเขาชอบนะคะ มันเป็นในลักษณะแบบไหนอย่างไร เลือกจากสองการ์ดสองใบนะคะ การ์ดใบแรกเนาะอืม The Lovers นะคะ การ์ดใบที่สอง สองถ้วยนะ การ์ด เอ่อ น่ารักดีนะ เด็กนี้น่ารักดี โอเค เลือกจาก เอ่อ การ์ดที่คุณรู้สึกว่าชอบและรู้สึกว่าใช่ ไปฟังผลการทำนายได้เลยค่ะ ว่าเขาคนนั้นคนที่คุณนึกถึงเขารู้สึกชอบคุณไหมนะ และความรู้สึกที่ชอบหรือความรู้สึกชอบที่มีเป็นลักษณะแบบไหนอย่างไรนะคะ เลือกได้แล้วไปฟังผลการทำนายได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึงผลการทำนายสำหรับที่เลือกการ์ด The Lovers กับคอนเทนต์ที่ว่าเขาคนนั้นคนที่คุณนึกถึงเขารู้สึกชอบคุณไหมนะ อ่า เดี๋ยวไปดูสถานการณ์คุณด้วยไพ่ตัวเลขก่อนแล้วกันนะคะ เป็นดวงแบบโดยรวมไม่ได้ตรงกับทุกคน เพราะฉะนั้นอย่าซีเรียสอย่าเครียดกับผลการทำนายนะ โอเค เลขสี่ เลขสาม อืม เลขห้า คุณอาจจะรู้จักกันในที่เรียนที่ทำงานกันได้นะคะ เห็นเห็นกันอยู่ได้ด้วยเนาะ ไม่เคยแสดงออกสักทีว่า เอ่อ มีใจให้แบบไหนอย่างไรต่อกัน อย่างมากก็เป็นในลักษณะที่แอบพอบ แอบชอบพอกันเท่านั้นนะคะ เป็นเพื่อนกันนะคะ เป็นเพื่อนกันกันมาก่อน อาจารย์มองว่าจากหน้าไพ่เหมือนเขาก็หยอดนะ เขาก็ต้อคุณพอสมควรนะ แต่ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้ชัดเจนถึงขนาดที่เขาบอกกับคุณอย่างตรงๆว่าฉันชอบเธอนะ เราคบหาดูใจกันไหม ในลักษณะแบบนี้นะคะ ยังมีการเก๊ก การกัก การวางท่าทีของกันและกัน มีต่อกันอยู่เนาะ ในลักษณะนี้เนาะ สี่สามห้า สี่สาม ก่อนหน้านี้อาจารย์มองว่าเขาก็ไม่ได้แสดงท่าทีที่ชอบคุณขนาดนั้นนะคะ แต่ตอนหลังๆเนี่ยคุณก็รู้สึกได้ว่า เออ เขารู้สึกพิเศษกับเรา เช่นเดียวกันเนาะ อืม แต่คุณก็ยังไม่วางใจหรือลงใจให้กับเขาขนาดนั้น ตอนนี้ถ้า ถ้าจะมองมุมนี้นะคะ ก่อนหน้านี้คุณน่าจะชอบเขาพอสมควรนะ จากไพ่อะ เอ่อ น่าจะชอบเขาพอสมควร แต่เหมือนตอนนี้คุณถอยออกมาแล้วนะคะ ถอยออกมาแล้วมันอาจจะมาจากความที่เขาไม่ชัดเจนกับคุณนั่นเองเนาะ โอเค เขาหรือคุณอาจจะเกิดในวันพุธวันอังคารวัน เอ่อ วันพุธวันอังคาร วันพฤหัสวันอาทิตย์ได้นะคะ อ่ะ ก็มาดูกันต่อเนาะ ว่าเขาคนนั้นคนที่คุณนึกถึงเขารู้สึกชอบคุณไหม แน่นอนเป็นดวงแบบโดยรวม อย่าซีเรียส อย่าเครียดกับผลการทำนายนะคะ ขำๆก็พอเนาะ ขอดูหน่อยค่ะ คนคนนั้นคนที่สำหรับผู้ที่เลือกการ์ด The Lovers นึกถึงเขารู้สึกชอบคุณไหมคะ เขาคนนั้นชอบคนที่เลือกการ์ด The Lovers นี้ไหมคะ King of Pentacles เป็นคนที่มีอีโก้สูงเนาะ เป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเอง ไม่ค่อยแสดงออกอารมณ์ท่าทีความรู้สึกให้คุณได้รับรู้เท่าไหร่นะคะ เจ็ดถ้วยเขาชอบ เอ่อ คนที่เลือกการ์ด The Lovers ใช่ไหมคะ Nine of Wands อืม เดี๋ยวเจาะให้ดีกว่านะ Temperance Page of Cups Seven of Swords Nine of Swords เจ็ดถ้วย อย่าว่าแต่เขาถามว่า เอ่อ เขาชอบคุณหรือเปล่าเนี่ย มุมเขาอะนะ ก็จะมองว่าคุณน่ะชอบเขาด้วยหรือเปล่าเหมือนกันนะคะ เพราะเหมือนจากไพ่เหมือนต่างคนต่างเก๊ก ต่างกักท่าทีไม่แสดงออกหรือเปิดเผยความรู้สึกกันขนาดนั้นเนาะ สามถ้วย เขาดู King of Pentacles เขาแสดงออกในหลาย ๆ ครั้ง บางทีก็ทำให้คุณรู้สึกว่าเขาพิเศษกับคุณเนาะ ชอบไหมคะ Nine of Pentacles ขี้เก๊กมากเนาะ อืม Nine of Swords ในยะหนึ่งเขาก็กลัวของการที่ว่าต้องเอาใจลงไปเล่นนะคะ ถ้าถามว่าเขาชอบคุณไหม อาจารย์มองว่าเขาชอบคุณนะคะ อืม แต่เขาก็ไม่กล้าที่จะเปิดเผยความรู้สึกตัวตนที่เขามีให้กับคุณ เหมือนเขาก็พยายามแสดงออกแล้วนะ จากหน้าไพ่อะว่าตัวคุณเองอะแบบเขาสนใจคุณนะ แต่ในมุมของเขาถ้าคุณเข้าใจเขาอะ คือจะเป็นคนที่มีอีโก้ เป็นคนที่ปากหนัก แต่เขาเป็นคนที่ไม่พูดเยอะ แต่ใช้การกระทำในการสื่อสารหรือแสดงออกไปว่าเขาสนใจคุณ ในหลาย ๆ ครั้งคนนี้จะเป็นดูเหมือนคนทื่อๆ คนที่ไม่ เหมือนไม่ได้โรแมนติกอะไร แต่เขาถ้าเกิดว่าบางอย่างที่เขา work กับคุณที่แบบดูเหมือนว่าเขาให้คุณพิเศษ นั่นมีการที่แสดงออกแล้วนะว่าเขาชอบคุณนะคะ แต่อย่าหวังเลยว่าคุณจะได้เอ่อคำพูดจากคุณคนนี้ว่าชอบเธอนะ อะไรนะ อย่างเงี้ย ซึ่งตัวเขาเองมองมาที่คุณในบางครั้งเขาก็รู้สึกว่าคุณก็ชอบเขาเนาะ แต่คุณเองก็ดูแบบ วางเฉยเหมือนกัน คุณหยอดมาบ้าง คุณหย่อนมาบ้าง แต่มันไม่ได้หยอดหรือหย่อนในลักษณะที่เขามั่นใจขนาดนั้นว่าคุณก็ชอบเขา ดังนั้นถามว่าเขาชอบคุณไหม เขาชอบคุณพอสมควรนะ ความรู้สึกเขาเป็นแบบไหนก็เป็นความรู้สึกที่ว่าก็ชอบนะ แต่แสดงออกมากไม่ได้ ทำได้เท่าที่ทำได้ ขอแบบ เธอสังเกตไหม ประมาณนี้นะคะ คุณสังเกตไหมว่านี่นี่แสดงออกแล้วว่าชอบ แต่ไม่พูดแค่นั้นเอง แต่ตัวดูเหมือนตัวเธอเอง ตัวคุณเอง เอ่อ จะ ก็มีหย่อนมาบ้างนะ ดูเหมือนชอบเรานะ แต่เธอก็ดูเหมือนไม่แคร์เรา ยังไงชอบคนตกลงเธอ เธอชอบฉันไหมอะ เออ นะ นี่มุมเขานะคะ เขามองมาที่คุณแบบนี้ เพราะฉะนั้น จากหน้าไพ่คือเขาชอบคุณเนาะ แต่ด้วยความเป็นอีโก้ มีความเป็นตัวตน หรือหน้าที่การงานเขาค้ำคออยู่ หรือคุณอยู่ในที่เรียนที่ทำงานเนี่ย อยู่ด้วยกันเนี่ย เขาไม่อาจแสดงออกไปมากไปกว่านี้ได้ นะ และในมุมอีกมุมหนึ่งก็คือ เขามองว่าคุณเนี่ยก็มี action กลับมาหาที่หาเขาเนี่ยเล็กน้อยเหมือนกัน เขาก็ไม่มั่นใจว่าคุณน่ะชอบเขาเหมือนที่เขาชอบคุณด้วยหรือเปล่า ก็กลายเป็น เอ่อ เก๊กเก๊กกักกักกันอยู่เนาะ เหมือนไพ่ตัวเลขเมื่อกี้กันเลยนะคะ โอเค ก็จบให้เขาหรือคุณอาจจะเกิดในลัคนาราศีธาตุดินพฤษภกรมกร ธาตุลมมิถุนตุลกุม ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก เอ่อ ราศีธนู ได้นะคะ เอ่อ เขาเป็นคนค่อนข้างที่จะขี้กลัวนะ บางทีเขาอาจจะเคยเจอความสัมพันธ์ที่ไม่ดีมา ก็เลยไม่กล้าลงใจ ไม่กล้าลงทุน อาจจะเป็นคนธาตุดินเนาะ สิ่ง สิ่งที่อาจารย์เห็นคือบางทีคนธาตุดินจะอยู่ในเขาเรียกว่า เอ่อ comfort zone safe zone ไม่กล้า action อะไรมาก ถ้าไม่ชัวร์ในลักษณะนั้นนะคะ ก็เลยทำให้เขาไม่ได้แสดงออกแบบชัดๆว่าเขาชอบคุณนะ แบบแสดงออกแบบ โอ้โห จีบเลย action เลย แต่เขาแสดงออกในรูปแบบที่เขาทำได้ นะ ถ้าคุณจับสังเกตดีๆ คุณจะรู้ว่าเขาอะชอบคุณนะ อืม โอเค ก็จบให้นะคะ เป็นดวงแบบโดยรวม ซีเรียส อย่าเครียดกับผลการทำนายเนาะ อยากดูดวงส่วนตัว add ไลน์ Official เข้ามา หรืออยากลงคอร์สเรียนก็ add ไลน์ Official เข้ามา พิมพ์ หนึ่งเก้า อีกครั้งเพื่อจองคิวโดยตรง หรือสอบถามเอ่อคอร์สเรียนกับอาจารย์ได้เลยนะคะ ก็แจ้งมาณที่นี้ขอบคุณทุกการไลค์ขอบคุณ ทุกการ Subscribe ขอบคุณทุกการเดินทางขอบคุณที่เดินร่วมทางกับอาจารย์ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึงผลการทำนายสำหรับผู้ที่เลือกการ์ดใบที่สองกับสองถ้วย Two of Cups นี่นะคะ กับคอนเทนต์ที่ว่าเขาคนนั้นรู้สึกชอบคุณไหมนะ เอาไม่ต้องไปถึงกับขนาดรักหรอก เอาแค่ชอบก่อนนะคะ บางทีเราเพิ่งคุยกัน เพิ่งแบบสานความสัมพันธ์กัน คำว่ารักเนี่ยมันจะต้องเป็นคนที่แบบผ่านเรื่องราวมาด้วยกันไปแล้วนะคะ จะได้เป็นคำว่ารักนะ โอเค มาดูสถานการณ์คุณและเขาด้วยไพ่ตัวเลขก่อน แน่นอนเป็นดวงแบบโดยรวมนะคะ อย่าซีเรียส อย่าเครียดกับผลการทำนาย ดวงนี้ไม่ใช่ดวงคุณนะ อ่ะ เลขหก เลขสอง ว้าว เลขสาม ว้าว พราวกันเลยนะเธอ <laughs> จากหน้าไพ่นะคะ ต่างคนต่างมีชั้นเชิงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนาะ อาจารย์มองว่าคุณเป็นคนที่มีวาจาเป็นทรัพย์นะ อาจารย์ต้องบอกแบบนี้ คำพูดคำเจรจาคุณคุณน่ารักมาก คุณมีเสน่ห์นะ ไพ่ไวเวอร์ซ่าได้นะคะ เอ่อ สลับกันได้เนาะ เอ่อ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์จากคำพูดคำเจรจามากๆ เวลาใครพูดคุยกับคุณเนี่ย เขาจะต้องหลงไหลนะ คุณเป็นคนฮีลคนอื่นได้เก่งนะคะ เยียวยาผู้อื่นได้เก่งนะ เข้าอกเข้าใจผู้อื่นได้เก่ง นี่เสน่ห์ของคุณเลยนะคะ บางคนก็ทำเงินจากเรื่องของคำพูดคำเจรจานี้ได้ด้วย ดังนั้นหน้าไพ่สถานการณ์ความสัมพันธ์คุณก็คือ คุณเป็นคนที่ เอ่อ น่ารักนะคะ เพราะฉะนั้น ใครอยู่ในความสัมพันธ์ใครก็ต้องชอบคุณอยู่แล้วนะ ไม่ต้องเปิดต่อเนาะ จบเนาะ <laughs> เพราะฉะนั้นหน้าไพ่นี้เหมือนคุณยังสานความสัมพันธ์กันอยู่ มีการอ้อยการหยอดตามเหตุตามปัจจัยและตามสมควรนะคะ คุณมีรู้จักจังหวะเข้าเข้าออกอยู่ในความสัมพันธ์เนาะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณน่ะ อืม ถ้าจะพูดมองตามไพ่นะคะ ก่อนหน้านี้น่าจะดีกว่านี้นะคะ น่าจะดีกว่านี้ แต่ช่วงหลังๆมาเนี่ย คุณเหมือนว่าคุณก็เหมือนพยายามเยอะแล้วเนาะ ความสัมพันธ์ไม่ได้คืบหน้าไปไหน เป็นความสัมพันธ์แบบ เอ่อ เป็นเพื่อนหรือคนคุยเท่านั้น คุณก็เลยมีการถอยออกมา ก็ให้เขาแค่เพื่อนและคนคุยเท่านั้นเหมือนกันนะคะ ถ้าที่คุณพูดถึงสถานการณ์เนาะ คุณกับเขาก็ยังสานความสัมพันธ์กันอยู่ บางคนก็เจอกันในที่เรียนที่ทำงานได้ด้วยนะคะ อืม อืม เกินเพื่อนนะ บางคนก็อยู่ใน friend with ได้นะคะ แล้วจริงๆถ้าอยู่ขนาดนั้นอาจารย์มองว่าเขาชอบคุณอยู่เนาะ เขาหรือคุณอาจจะเกิดในวันศุกร์ วันจันทร์ วันอังคารได้นะ ตัวเขาเองก็เก๊กๆกักๆท่าทีกับคุณอยู่เหมือนกันนะคะ อืม อ่า มาดูกันว่าเขาคนนั้นเขารู้สึกชอบคุณไหม นะคะ จริงๆจากตัวเลขอาจารย์ก็เห็นว่าเขาชอบคุณนะ เดี๋ยวมาดูกันด้วยไพ่ทาโร่อีกทีดีกว่า ก็ย้ำอีกรอบ ไม่ใช่ดวงส่วนตัว อย่าซีเรียส อย่าเครียดกับผลการทำนายนะ อยากรู้ว่าดวงนี้เป็นดวงคุณไหม แนะนำดูดวงส่วนตัวดีกว่านะคะ ขอดูหน่อยค่ะ เขาคนนั้นรู้สึกชอบคุณไหมคะ เจ็ดถ้วย อืม เขาอาจจะมีตัวเลือกเยอะอยู่ในความสัมพันธ์นะคุณ เนาะ คนคนนี้คุณดีลกับคนเจ้าชู้เปล่าวะ The Lover ชอบค่ะ ไพ่ confirm มาที่ The Lovers เนาะ เจ็ด ขอดูหน่อย ขอดูเจ็ดถ้วยหน่อย เจ็ดถ้วยสองไม้ Nine Pentacles ในบางครั้งเขาก็ดูเหมือนคุณไม่แคร์เขา ไม่ได้ชอบเขาสักเท่าไหร่นะ หน้าไพ่คล้ายๆเมื่อกี้เลยเนาะ เอ่อ ถามว่าชอบคุณไหมชอบนะคะ จากไพ่นี่เลย จากตั้งแต่ตัวเลขเมื่อกี้ด้วยอะ คือมันเห็นชัดแล้วว่าเขา เขาชอบคุณมาก จริงๆคุณเป็นคนที่น่ารักจริงๆแหละเนาะ มีความเป็นตัวของตัวเอง คุณมีเสน่ห์นะคะ ในบางครั้งที่คุณแสดงออกในความสัมพันธ์ที่คุณดูแบบ เอ่อ มีความมั่นใจในตัวเองสูง แล้วก็ไม่ค่อยแคร์เขาสักเท่าไหร่ ตรงนั้นก็เป็นเสน่ห์แบบหนึ่งนะ แต่บทเวลาที่คุณพูดคุยกับเขาหรือ action กับเขา คุณก็พูดจาแบบอ่อนหวานน่ารักนุ่มนวลเข้าอกเข้าใจเขาเสมอ นี่เสน่ห์ของคุณมากๆเลย เพราะฉะนั้นคงรักษาพลังงานนี้ไว้เนาะ อืม คือคุณน่ะทำตัวหนึ่งไม่ได้เป็นของตาย ไม่ได้เป็นของง่ายนะ ที่ทำให้เขารู้สึกชอบคุณ แล้วคุณก็ดูแลตัวเองได้ สอง คุณพูดจาอ่อนหวานน่ารักนะ นุ่มนวลนะคะ เขาชอบคุณแน่นอน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่คุณพูด มีคำพูด คำเจรจา ทำให้เขาเข้ารู้สึกดีกับคุณ เหมือนคุณเข้าอกเข้าใจเขาซะทุกเรื่องเนาะ เจส Nine of Swords แล้ว Queen Sword คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เคยผิดหวังในเรื่องความรักความสัมพันธ์มาก่อนก็ได้ ตอนนี้เขากำลังว้าวุ่นน่าดูเลย เออ ว้าวุ่นเพราะอะไร เพราะเขารู้สึกกับคุณเยอะมากยิ่งขึ้น มันทำให้เขากลัวว่าถ้าเกิดว่าเขารู้สึกกับคุณมากยิ่งขึ้นเนี่ย มันจะทำให้เขาแบบเอาใจลงไปเล่น แล้วเขาจะเจ็บปวดนะ คนนี้น่าจะเคยเจ็บปวดความรักมาก่อนนะคะ ไม่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็เคยผ่าน หรือไม่ก็ผ่านการแต่งงานหย่าร้าง หรือเคยเจอความรักแบบเจ็บปวดมาก่อน มันทำให้เขากลัวกับความรักครั้งต่อไป หรือกลัวที่จะรักอีกครั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขากลัวที่จะรักคุณนะคะ ดังนั้นเขาชอบคุณค่ะ พยายามจะให้อยู่แค่นี้ แต่เขากลัวมากเลยว่ามันจะหยุดไม่ได้ แค่นี้ ก่อนหน้านี้เขาไม่ได้มองคุณแบบชอบเลยนะ ก็แค่มองคุณเป็นตัวเลือกคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย พอระยะเวลาที่ผ่านไปความเป็นคุณเนาะ หนึ่งไม่ดราม่าไม่ toxic อ่อนหวานน่ารักของคุณน่ะ ชนะและเกาะกลุ่มหัวใจเขาได้ เพราะฉะนั้นเขาชอบคุณมาก แล้วพยายามปิดกั้นตัวเอง เพื่อที่จะไม่ชอบคุณมากไปกว่านี้ เพราะเขากลัวความผิดหวังและก็เจ็บปวดนะคะ โอ้ เลิศค่ะ หน้าไพ่ดีเนาะ โอเค จบแล้ว <laughs> จบแล้วนะคะ จบแล้วนะคะ ไพ่มันอ่านง่ายเนาะ ก็จบแล้วกันนะคะ ก็เขาด้วยคุณอาจจะเกิดในลัคนาราศีเมถุนธาตุน้ำมีกรกฎพิจิกราศีพิจิกธาตุลมเมถุนตุลกุมได้นะคะ ก็เป็นดวงแบบโดยรวมซีเรียสอย่าเครียดกับผลการทำนายเนาะ อ่า ขอสนใจลงคอร์สเรียนซึ่งจะมีศาสตร์ตัวเลขแล้วก็ basic course นะคะ เรียนอ่านไพ่ขั้นพื้นฐาน ศาสตร์ตัวเลขก็คือราคาคอร์ส สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท basic course ก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เป็นเป็นคอร์สกลุ่มทั้งคู่นะคะ ถ้าใครสนใจคอร์สไหน add ไลน์ Official เข้ามาพิมพ์ หนึ่งเก้า อีกครั้ง สอบถามรายละเอียดกันได้ เราจะเรียนกันแล้วใน สองสาม กันยานี้นะคะ สนใจ add ไลน์สอบถามเนื้อหา ในคอร์สได้ หรือสนใจดูดวงส่วนตัว add ไลน์ Official เข้ามาดูรายละเอียดนะ rate ราคาค่าดูดวงแต่ละ package แล้วก็พิมพ์ หนึ่งเก้า อีกครั้ง กด หนึ่งเก้า อีกครั้งแล้วจะมีลิงก์ไลน์อาจารย์เกิดขึ้น add ไลน์อาจารย์มาได้เลย สอบถามคิว จองคิวโดยตรงกับอาจารย์ได้เลยนะคะก็แจ้งวันที่นี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆเนาะโอเคค่ะ ขอบคุณที่การไลค์ขอบคุณที่การ Subscribe ขอบคุณที่การเดินทางขอบคุณที่เดินร่วมทางกับอาจารย์ค่ะ ขอบคุณค่ะ